ครับก็พบกับลุงน้อยรักสุขภาพอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็มารับแดด รับวิตามินดีในช่วงเย็นนะครับ5 โมงกว่าก่อน6 โมง เดี๋ยวเราจะสลับด้วยการ แสดงเมนูอาหาร ที่ลุงน้อยทาน วันละมื้อนะครับ1 มื้อต่อวัน นะ One Meal A Day ไปหาจุดรับแดด แดดอ่อนๆอ่อนมากแล้วเพราะว่ามัน5 โมงครึ่งเกือบ5 โมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวหาจุดรับแดดกัน อันนี้เป็นคลอง ลำรางสาธารณะนะฮะ ปิดกั้นละเดี๋ยว ยืนรับแดด หาวิธีเปิดแป๊บ เปิดได้ละ เป็นสะพานข้ามคลองเอาละ ตอนนี้เราได้จุด รับแดดละ เดินไปทุ่งนาเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูแสงแดด นั่นนะครับ ก็ ยังมีเวลาอีกประมาณสัก15 นาที20 นาทีได้อยู่ เนี่ยครับรับแดดรับวิตามินดีนะครับ มารับวิตามินดีกัน กลางทุ่งนาเลย ยามเย็น ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมง 5 โมงเท่าไหร่5 โมง 28นะครับ มาชมวิวทิวทัศน์ ทุ่งนาขณะเดียวกันก็ถือโอกาส รับ วิตามินดีจากแสงแดด ได้ทั้งช่วงเช้าช่วงเย็นนะครับ อันนี้เลิกงานหรือว่าเสร็จภารกิจ เสร็จแล้วก็กลับ บ้าน เพราะยังพอมีเวลา มารับวิตามินดีรับแสงแดด จุดนี้ โดนเงาต้นไม้เดี๋ยว โอเค จุดนี้ ได้รับแสงแดดละ ก็ สะสมไปเรื่อยๆนะครับ วันละ10 นาทีวันละ5 นาทีวันละ10 นาที วันเว้นวันก็ได้สัปดาห์หนึ่งสัก 2-3 วันก็ได้หรือทุกวันก็ได้นะครับ ขณะเดียวกันก็ ดูภาพเมนูอาหารของลุงน้อยที่ทานแต่ละวัน เป็นอาหารมื้อเดียวนะลุงน้อยทานมื้อเดียวมาได้ประมาณสักเกือบ70 วันละ ขณะเดียวกันก็ ไม่ทานข้าวแป้งและน้ำตาล เงาลุงน้อยอยู่โน่นไม่ทานข้าวแป้งและน้ำตาลที่เป็นกลุ่มคาร์โบไฮเดรต หรือถ้าจะกินก็คือ ได้จากผักผลไม้ก็อาจจะได้ไปบ้าง นะครับมีไฟเบอร์ มีคาร์โบไฮเดรตมีน้ำตาลอยู่ในนั้นบ้าง แต่เราไม่กินข้าวตรงๆไม่กินแป้ง ไม่ว่าจะเป็น แป้งอาหารแป้งประกอบต่างๆแม้กระทั่งน้ำตาลแท้น้ำตาล เทียมน้ำตาลสังเคราะห์ต่างๆ เดินรับแดด รับวิตามินดี จากแสงแดดฟรีๆ ได้ทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็น ถ้าช่วงเช้าก็จะ อากาศเย็นหนาวหน่อยในช่วงนี้หน้าหนาว ถ้าเป็นช่วงเย็นขนาดนี้ก็ ยังไม่หนาวนะครับตอนนี้ พยากรณ์อากาศ บอกว่าในช่วงนี้วันสองวันนี้ก็อาจจะ อุณหภูมิจะต่ำลงก็อาจจะเย็นลงแต่ตอนนี้ยังไม่หนาวนะครับ ทางโซนโคราชภาคอีสานด้วย นะครับถ่ายย้อนแสงได้เลย เห็น พระอาทิตย์ ยังสูงอยู่ อีกสัก10 กว่านาทีน่าจะลง รับขอบฟ้าไป เห็นต้นตาล ต้นตาลแบ่งเขตแบ่งที่ดินของ สมัยก่อนที่เขา ปลูกตามแนว เขตที่ดินนะฮะ แนวเสาไฟฟ้า สายส่ง ไฟฟ้าแรงสูงนะครับ นะเดินวนไปมาแถวนี้แหละ เมนูอาหารเราก็ พยายามจะเน้นไขมันเพิ่มมากขึ้น ในช่วงที่ผ่านมาประมาณเกือบ70 วันเนี่ย นะผ่านมาเกือบ70 วันลุงน้อยก็ทานมื้อเดียวมาตลอด แต่ไขมันรู้สึกจะน้อยไปหน่อย ไขมันดี ก็เพิ่มปริมาณไขมันดี อีกนะครับให้ได้สัก 60-70% ถึง 75% โปรตีนก็สัก 20-25% ที่เหลือจะเป็น กลุ่ม เขาเรียกว่ากลุ่ม วิตามินผัก หรือคาร์โบไฮเดรต 5-10% ก็คงได้จาก ผักนั่นแหละ ผักหรือว่าพืชผลไม้ นะครับได้คาร์โบไฮเดรตแล้วก็แป้งแล้วก็น้ำตาล นะประมาณ 5-10% โปรตีนประมาณสัก 20-25% เน้นไขมันดีนะครับ ประมาณ 70-75% ประมาณนั้นนะครับเพราะบางทีเราก็ไม่ได้ไปชั่งตวง วัดอะไรเราดูจากปริมาณที่เราทาน นะครับ ลุงน้อย ทานอาหารมื้อเดียว มาได้เกือบ70วันน้ำหนักก็ลดลงไปเกือบ15 กิโล นะตั้งแต่วันแรกเลยที่เริ่ม งดข้าวแป้งและน้ำตาลมาเนี่ยประมาณ70กว่าวันแต่ว่า ทานมื้อเดียวเนี่ยประมาณเกือบ70วันห่างกันประมาณ10วันนะฮะ น้ำหนักวันแรกเลยก็คือ62กิโลกรัม ล่าสุดหลังจากที่อด5วันมาแล้วเนี่ยอดอาหาร ต่อเนื่อง5วัน PF 120เนี่ย PF 120เนี่ย น้ำหนักก็ ลดลงมาล่าสุดเหลือ70โทษที 47.6 ก็ตีว่า48ก็แล้วกัน นะ48กิโลจาก62นะครับ48จาก62ก็ ลบกันเหลือ เท่ากับ ต่างกัน14กิโลนะฮะน้ำหนักลดลง14กิโลกรัมภายใน2เดือนกว่า นะครับทานอาหารมื้อเดียว แล้วก็ไม่ทานข้าวแป้งและน้ำตาล ก็เป็น Ketogenic Diet ก็ไม่เต็มร้อยนะครับเพราะว่าเราก็เพิ่งเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำ แบบว่าเรียนรู้ปุ๊บ ลงมือทำปั๊บ เรียนไปด้วยทำไปด้วยนี่แหละ ก็เรียนจากกลุ่ม Facebook กินน้อยอิ่มนานของอาจารย์ลอยไปด้วย เป็นหลักแล้วก็กลุ่มอื่นๆด้วย ครับเราก็รับแดดรับวิตามินดีจากแสงแดด ช่วงเช้าก็ได้ช่วงเย็นก็ได้ แดดอ่อนๆนะฮะ ครั้งละ 10-15 นาที 10-15 นาที อย่างน้อย 2-3 วันต่อสัปดาห์นะครับนี่เราก็ทบทวนไปเรื่อยๆย้ำไปเรื่อยๆ แล้วก็ลงมือทำถ้าไม่มีสถานที่ไม่มีโอกาส ไม่มีทั้งเวลาเช้าเวลาเย็นไม่ได้เจอแดดเลยอย่างเงี้ย ตอนเช้าอาจจะตื่นเช้ามากตอนเย็นก็กลับบ้านดึกดื่น ด้วยความจำเป็นในเรื่องของการทำงาน สถานที่ที่อยู่ ก็ คงต้องใช้วิธีซื้ออาหารเสริมมาทาน เดินย้อนไปหา ตะวันเลยก็แล้วกัน นะ เดินไปตรงนี้ต้นไม้ยังไม่บัง ครับ เอากล้องส่อง ย้อนแสงตะวันเลย อ้าวบังละ บังก็ต้องย้อนกลับ ก็ให้ได้แดดทั้ง รอบตัวนะ ด้านหน้าด้านหลัง <laughs> ครับก็ พระอาทิตย์ดวงใหญ่ขึ้นละ นาตะวัน ใกล้จะรับขอบฟ้า ดวงใหญ่ขึ้นละ เดี๋ยวก็จะมีเมนู อาหารมื้อเดียว ในแต่ละวันมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม YouTube Channel ของ ลุงน้อยรักสุขภาพ และ Facebook ลุงน้อยรักสุขภาพนะครับ